สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนพระวจนะคำของพระเจ้าร่วมกันนะคะ เป็นฉบับพันธสัญญาใหม่ บทที่สี่ เรื่อง ยอห์นให้บัพติศมากับพระเยซู หัวข้อที่เราจะศึกษากันในวันนี้คือ พิธีบัพติศมาเป็นการแสดงว่าคนนั้นต้องการติดตามพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์หลัก มัทธิวบทที่สาม ข้อที่สิบเจ็ด กล่าวไว้ว่า มีเสียงพูดจากสวรรค์ว่า ท่านผู้นี้คือลูกรักของเรา เราภูมิใจในตัวท่านมาก ต่อไปเรามารู้จักเรื่องราวในตอนนี้ด้วยกันนะคะ ชายคนหนึ่งชื่อยอห์นกำลังบอกให้ผู้คนเปลี่ยนแปลงหยุดทำสิ่งไม่ดี เลือกติดตามพระเจ้า และให้รับบัพติศมา ยอห์นยังบอกอีกว่า พระเจ้ากำลังจะสร้างโลกใหม่ จะเป็นเหมือนอาณาจักร และพระเยซูจะเป็นกษัตริย์นั้น ยอห์นบอกผู้คนว่า พวกเขาต้องเปลี่ยนแปลงจิตใจและชีวิต เพราะโลกใบใหม่ของพระเจ้ากำลังจะมาถึงแล้ว หลายวันต่อมา พระเยซูได้มาพบยอห์น พระเยซูขอให้ยอห์นทำบัพติศมาให้กับพระองค์ ฉะนั้นยอห์นจึงทำบัพติศมาให้กับพระองค์ ทันใดนั้นท้องฟ้าก็เปิดออก พระวิญญาณของพระเจ้าลงมาอยู่เหนือพระเยซู ซึ่งมีลักษณะเหมือนนกพิราบ จากนั้นมีเสียงพูดจากสวรรค์ว่า ท่านผู้นี้คือลูกรักของเรา เราภูมิใจในตัวท่านมาก เป็นพระเจ้าเองที่พูด ซึ่งพระเจ้าจะดีใจเมื่อน้องๆที่ฟังได้รับบัพติศมาในวันหนึ่ง จบไปแล้วในเรื่องราวในตอนนี้ ต่อไปเรามาร่วมใจกันอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะคะ พระเจ้าที่รัก ขอบพระคุณที่พระเยซูได้แสดงให้ลูกเห็นวิธีการเชื่อฟังพระองค์ในทุกๆอย่าง โปรดช่วยให้ลูกเป็นคนที่เชื่อฟังและยำเกรงพระเจ้ามากขึ้นในทุกๆวันด้วยเถิด ในพระนามพระเยซู อาเมน เรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ